สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์นะครับวิธีการในการเมื่อเรา set up ตัว xampp ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว MySQL ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะไม่มี password นะครับ แล้วมันก็จะไม่ปลอดภัยเวลากรณีที่เราเอาไปใช้ในองค์กรนะครับ เพราะว่าใครก็สามารถที่จะมา connect database ของเราได้นะครับ มันก็ควรจะ set password ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ command line นะครับ เข้าไปที่ path ของตัว xampp ที่เราติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่ MySQL แล้วไปที่ bin แล้วก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ mysql -u root -p -h 127.0.01.0.1 นะครับ ก็คือ localhost นะครับ enter ไปนะครับ เราก็กด enter อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้าได้เพราะว่ามันมี password นะครับ อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ คราวนี้เราจะ set password มันยังไงนะครับ เราก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ผม copy มานะครับจากของเดิม set password for root at localhost password เป็นตัวนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็น ABC หรืออะไรตามที่ต้องการ แต่ผมต้องการเป็นว่า root นะครับ ก็เลยใช้ password ว่า root นะครับ กด enter นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว การ connect ด้วย root ใน localhost โดยที่ไม่มี password ก็ใช้ไม่ได้ เราลองใส่ command เดิมนะครับ command เดิมก็คือต้องลองออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ กด Ctrl C เข้าไปที่ mysql -u นะครับ ลองไม่ใส่ password ดูนะครับ ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ต่อมาคือเราทำการ enter อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราใส่ password เป็น root นะครับ ที่เราได้ set up ไปเมื่อกี้นะครับ ก็ปรากฏว่าจะเข้าได้ละนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ complete ของตัวการที่จะ set up ไอตัว password ให้กับ root ของ MySQL เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็ประมาณนี้ครับ